สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกครับ กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้สิพามาชม อีซู Rocky ครับนี่ อีซู Rocky ร้อยเจ็ดห้า ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ คัสซีนอก มันบอกขายครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งรอบรถครับ แต่งเต็มเลยนี่ Rocky คัสซีนอกครับ ขอบล้อ ตามนี้เลยครับ รถใส่งานปกติครับผม เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่าง ช่วงล่างครับ มีโชคความตัวนี้ <coughs> ฝาครอบเลดพร้อม รถถือว่าโอเคอยู่ครับ แบตใหม่สองลูก ครับแบตใหม่สองลูก พาเบิ่งเลย นี่ใส่บ่ทันเรียบร้อยหมดครับข้างประตูพวกนี้นี่คือ ใส่ให้ใหม่หมดครับ บุเรียบร้อย อันเก่ามัน ขาด บุใส่ให้เรียบร้อยครับข้างในเก็บเรียบร้อยหมด นี่คือบ่ทันแล้วครับ เก็บงานยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเก็บงานให้ใหม่หมดครับนี่ ราคาที่ห้าสิบแปดครับห้าสิบแปดต่อรองได้ครับ ใครอยากได้รถดำดิน ไปใส่งานครับนี่คือดำดำต่อไม้ครับนี่ ขึ้นไม้หมดเลยครับ สภาพข้างในก็สิประมาณนี้ครับนี่ เก็บงานว่าท่านแล้วหมดครับ ต้องเฮ็ดอีก <coughs> บุข้างในอีกครับ เดี๋ยวยกหัวเบิ่ง เบรกทิฟฟี่ ฝาครอบเลด ข้างในครับประมาณนี้เลย Rocky Rocky ได้ยกหัวเบิ่งเครื่องครับ ข้างในนี่ เก็บรายละเอียดให้หมดครับ บ่ทันแล้วดี เดี๋ยวยกหัวเบิ่ง หัวมันหนักบ่ ยกได้บ่ผู้เดียว อืม ได้ยกง่ายอยู่ตัวละ นี่ เครื่อง หก บี จี ครับ เครื่องก็สิประมาณนี้ครับผม ราคาย่อมเยาครับ ราคาย่อมเยา เครื่องดีแอร์เย็น คอมแอร์ใหม่เลยครับนี่ คอมแอร์ใหม่กิ๊กเลย เครื่องดีแอร์เย็นครับ ทะเบียนพร้อมโอน กระบะขึ้นใหม่ทั้งลูกครับกระบะ กระบะขึ้นใหม่ทั้งลำ ประมาณนี้เลย โอเคครับนี่ใส่หมวกติดไฟ ให้ครบเรียบร้อยครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ เครื่อง หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประหยัดครับรุ่นนี้เครื่องรุ่นนี้ประหยัด <coughs> โอเคครับ โอเค เบิ่งเลยครับ ประมาณนี้ล่ะ รหัสคัดซี่มันอยู่หม้องใด คือบ่เห็น คัดซี่ก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรหัสคัดซี่ก่อนมันอยู่หม้องใด นี่ไง เอฟ อาร์ อาร์ สิบสอง แอล เอ นี่ครับ คัดซี่นอก ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ไว้เป็นแลนดิน อีซู Rocky ครับ หายากแล้วซุมื้อนี้ สีเหลือง โอ้ จ้าบอีหลี ห้าสิบแปดต่อรองครับ นี่ กระบะขึ้นไม้ทั้งลูกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผู้ใดสนใจรถ มีรถบ้านรถอู่รถทั่วไปครับ พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ